ได้การแล้ว
แช่
แช่เลยแช่เลย
สูตรเจ้าน้ำมันแล้วไง
ต้มใส่เกลือ 40 นาทีนะครับ ประมาณ 40 นาที ทุกกระบวนการขั้นตอนการผิดนะครับ เขียงก็ต้องล้างอย่างดี
ไม่มีที่ขัดเลย
นี่แหละคนตายกับโต๊ะกระทะนี่แหละ
โอ้ประกาศ
ขึ้นโกกงิ้ว
ขึ้นโกกงิ้ว
โต๊ะกระทะแดงยมพบาลแทงแทงแทง
เดี๋ยวมันจะมีการแท่งอยู่ เดี๋ยวเขาจิ้มอยู่
นี่แหละชื่อไว้ การตกหลุม ตากหมู
ขั้นตอนที่2คือการตากนะครับ
เอ้าโอ้ตากข้างใน
อ่ะยกเนี่ยเอาต้นนั้นคำเนี่ยพี่
อบ
คำเนี่ย มันติดนับหัวผม นี่ละอันโครงการที่
หมุนลงค่อยๆ โอเค
ตากความร้อน
หมูนำเขาสำเนาะมีตาทะเบียนพร้อม
ถูกต้องตามกฎหมายเด้อครับ
คลาย เอิ้นว่าเสียบให้คลายน้ำมัน เพื่อลดน้ำมันออกครับ
เพื่อให้มันคลายตัวเร็วขึ้นเนาะ
ครับ เพื่อให้มันคลาย น้ำมัน ลดไขมันจักหน่อย ก็เฮ็ดคล้ายๆกับ หมูกรอบ การเฮ็ดหมูกรอบก็เฮ็ดแบบนี้
โป๊ยกั๊ก พริกไทยดำ ปรุงรสตามชอบ น่าจะ2 ขีด อันนี้ห้ามใส่หลาย
บ่ตัวนี้บ่ใส่หลายเพราะว่า
อร่อยทุกวันเพราะจำสูตรไม่ได้
แล้วก็ ใส่ เกลือ น้ำตาลนิดนึง ชูรสนิดนึง
ค่อยมันว่างคิดหน่อย
มันจะใส่เกลือไปสัก2 ช้อนชา น้ำตาล โอ้ขอชิจามแล้ว3 ช้อน ผงนัว2 ช้อน แล้วก็ ซอสหอยนางรม ประมาณ เยอะหน่อย
2 ทัพพี
อันนี้
ได้ทั้ง 3ตัวหรือตัวเดียวนี่ โดยประมาณ
น่าจะสองตัว พวกกะ
ขึ้นอยู่กับตัวใหญ่ตัวเล็ก แล้วก็เวลาใส่เนี่ยใส่ให้เกิด อันนี้มองดึงก็ได้ เกิด โอ้ ว่ากระจกมันหนาด้วยนี่ อ้าวกระจก
กระจกบ่ธรรมดาห่อนเฮ้ย
ก็จะ ปกติเขาตาก3 มือ
ทาน้ำหมัก
ทาเครื่องปรุง
ทาเครื่องปรุง แบบนี้เหรอวะ
ที่แท้ทามีถุงมือ
รวบโป๊ะ
เออ
ใส่มันดิ
เดี๋ยวไปหาเนี่ยมา
ทำมาอีกแล้วขันมันบ่พอ ทำหน่อยวะ
ได้ตัวเดียว
เบิดนี่เลย มันเป็นน้ำได้เนี่ย
ได้ที่แล้ว ขั้นตอนต่อไปเป็นการทอด
ยังกลับไป
ไปแล้ว ไปแล้วครับ ทะแลมทะแลมทะแลม มันที่เป็นให้ไฟวัดว่าเนี่ย ฮะ เออไฟมันแห้งโพด
ระวังนี่เอาเตามันจะ
มันที่หมายความสุด
น้ำมันน้อยไปหน่อย
พอดีครับพอดี
คนเหมือนกันนะ
ว่าอย่างนี้ต้องหาคะแนนได้มาทำเอง
มันกระเด็น พอแล้วได้แล้วดีแล้ว
พอคั่วถือขวดถือแก้วเบียร์
ที่ไหนยังไม่ได้แช่
วิธีกับข้างทอดหมูเป็นตัวนะครับ
ทุกอย่าง
สุกมันสุก
แล้วก็เลื่อนไป ตามความเรื่อง
เป็นยังครับไทยมันไอ้ผู้ใหญ่มากไทยล่ะ เคยไล่ไง คืออยู่
โอ้โหไข่โตหรือ
นี่
พ่องานมันมากกับยัง อ๋อพอแล้วเนี่ย
พอแล้วบ่
ครับไม่ใหม่ ถ้ากับเอา
อันนี้ว่า
นะ
โอ้โหดูสีสันครับน่ากินมากเลยครับตอนนี้ หอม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 
หมดแล้ว อันนี้เลยเดี๋ยวผมจะเอาไปไหโต๊ะ
มันสิตกอยู่บ่
วางนี่แหละพี่
ฮะบ่นี่แต่ว่า ยกมาเลย
โอ้โหสีสวยมากครับ
เดี๋ยวขอดู โอเค ได้
ฮะ บอก
เอาให้ผ่านลมแล้วก็ทอดใหม่นะครับให้หนังมันฟู
เออแมน
แล้วดูข้างหลังเนี่ย
ถอดมาอีกเนาะ เดี๋ยวเอาไปแตก
ลองยกหน่อยดิ
แต่ถ้า
มันผ่านลมไงมันนาง
แต่ว่าถ้าเป็นหมูกรอบนะทอดปุ๊บแล้วก็มาตากแดด
เออนั่นแหละ เดี๋ยวเอาสูตรนี่ละใจเย็น
ครับเหมือนกบเลยครับ
ให้ฟู
ไม่เหมือนหมูครับตัวนี้มันเหมือนกบ
เดี๋ยวเอา
อันนี้สูตรลาบเป็น เอาเฮ็ดแบบสไลด์ลงนะ บ่จะว่างกันสิเนี่ย
ไล่ลงหัวไล่ลง
สไลด์
อันนี้เป็นการทอดรอบสองนะครับ อยากกิน
อย่าพึ่งมันก็แห้ง
พอแล้ว เกลือ
ห่อนเลย
เกลือ พอแล้ว
สีบ่ห่อนสีบ่ห่อนจังได
รถหนึ่งก็สิทอด3 จานบ่
ซื้อมาจาก50 บาท
50 บาทต้นทุนไปแล้วเด้อน่ะ50 บาทกำไรเฮาเด้อน่ะ
เอามัว
ครับมาแล้วครับ
มาแล้วครับ
มาแล้วครับ
สะดุดสายอันพัดลม
คือสิว่าเยี่ยม
มาแล้วครับ
น่าเจี๊ยะ
เอาเนาะ
ขาลงเลย
ขาอยู่เด้อครับ
ช่วยจับหูไหม
นะครับวันนี้ก็จะเป็นหมูลุยสวนครับ จะเป็นหมูฮะหมูย่างหมูทอดลุยสวนครับ ยังขาดอะไรครับยังขาดอะไร
แตงเนื้อบัดนี้
เป็นแว่นๆครับ
เดี๋ยวรูดก่อนรูดไปเดี๋ยวจะโฆษณาให้
มันต้องฆ่าอะไรนะไอ้มะเขือเทศด้วยนะ
มันมีแตงอยู่
แว่นก็ได้ครับยาวไป
นายบอกว่าให้มีแนวคาบด้วยหมูมีแนวคาบด้วย
แรกในโลกนะครับ เปิดตัว
มโนภิรมย์
เปิดตัวครั้งแรกในโลก
จะชิงกับ
หมูทอดมโนภิรมย์
นะครับนี่น่าจะสู้กันได้อยู่ครับ เพราะว่าการแต่งก็แตกต่างกันครับ
งามบ่ งามยัง
ก็หนูมาทำอันนี้
อันนี้ครับก็แต่งเสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวมารูปนี้นะครับ แต่ยังไม่ได้สับนะครับ
ไม่สดชื่น
จะยกไปก่อนนะครับ
เรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟครับตอนนี้พร้อมเสิร์ฟแล้ว
หอย
ใส่คนละงาน
งามสั่งบ่
ต้องจุดที่เดี๋ยวไปรถเดิน
มาก่อนไปถ่ายตอนมาไปถ่าย
อลังการงานสร้าง
โชว์ถ่ายรูป
ถ่ายรูปถ่ายรูป
ช้อนส้อมครับนาย
ครับ
มองเลยก็
เมนูรสเด็ด
หมูทอดมโนภิรมย์ครับ คอนเทนต์ใหม่ของอำเภอว่านใหญ่ตำบลชะโนดครับ
เชิญรับประทาน
กินหน่อยครับ
เปรี้ยวหวาน
เปรี้ยวหวาน
ซีฟู้ด
เอานี่อ่ะ
หมูทะเลบ่เลยคือใส่ซีฟู้ด
เอา ปล่อยหาแก้วเลยเอา
หวานอ่ะ
จะได้แรงอย่างเดียวได้ป่ะ
แจกมาเอา
เป็นไงครับท่านนายก
แล้วหำหมูไปไหนหำหมู
ลอย
หาหมูเขาขโมยละ
อร่อย
จริงจริงหมูทอดเนี่ยไม่จำเป็นต้องกรอบนะแต่ว่าให้เนื้อฟู
เนื้อฟู
ครับ เพราะว่าถ้ากรอบ
เขาอยากได้คอนเทนต์อันนี้ฟูนะ
เอาไปซ่อนเนื้อฟูไม่เหนียวอย่างเงี้ย ถ้ามีเวลาล่วงหน้าเนี่ยต้องหมักโซดาไว้ก่อน
ต้องหนังเดี๋ยว
ไม่ใช่หมักน้ำส้มเลยหมักโซดา
เดี๋ยวให้มันเย็นมันจะกรอบอยู่ข้าง
เอายังเอายังเชฟสู้ได้บัตร
ตอนนี้ก็ขึ้นโต๊ะเรียบร้อยครับ หัวหน้า
ไล่สดได้ป่ะครับเนี่ย
เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว
ครับก็เรียวเนี่ยจะนั่งให้อยู่
เห็นชั้นมันเนี่ย
ของงบเป็นรอบอีกสาม
ในกันเขาผลิตแต่ให้หนังกรอบเพิ่น เจียวแบบของนายอำเภอว่านี่หอมหอมกรอบขัวของเรา เออ กินข้าวก็สวยก็ได้กินข้าวจำข้าวเหนียวเป๊ะเลย
เขาเอิ้นจิ้มแจ่วเนาะ
เออจิ้มแจ่ว
เนื้อมันไง
แจ่วเขาเอิ้นแจ่ว แจ่วข้าวคั่วไหม เขาคั่วต้องเขาคั่วไหม บ่แม่นข้าวคั่วไปซื้อตามตลาดบ่แม่น คือที่กิน เอาเนี่ยมันเศร้าเลย
แล้วก็ถ้ารู้ว่าหนัง
เสียงเขากินในบนมือ
หนังกรอบนี่สุดยอดเลยครับ
โอเค
ครับจะปรับตัวนี้แหละครับ
บ่มีกินกัน
นี่คือเราหมักมาแค่
ไปแล้วได้ครับ นายกคนไปเลยได้
หมูทอด
ลาบแล้ว
หมูทอดทั้งตัวรสลาบ รสลาบนะครับ
ซีมเลยเนาะเดี๋ยวถ่ายรูปก่อนมันจะเป็นยังไง
พร้อมส่งครับ
พร้อม
หมูทอดมโนภิรมย์ครับ
รสลาบ
รสลาบ พร้อมส่งนะครับ
แต่ว่าผมเสียดายที่
1,200
ของสภาประชาชน